การสร้างแบรนด์นะคะ จริงๆมันเป็นความฝันของขวัญตั้งแต่เด็กๆและตอนที่ได้มีโอกาสมาลงมือทำเนี่ยค่ะเราก็เจอ ปัญหาเจอคำถามเจออะไรต่างๆมากมายซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะแบบไปถามใครไปปรึกษาใครทำแบรนด์ปัญหามันก็เยอะเนาะสำหรับใครที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะ ลองทำเลยอย่ารอพร้อมแล้วเราก็จะมีแบรนด์ของตัวเองได้อย่างมีความสุขสักทีนึงเนาะ สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์ KwanJai Closet ค่ะแบรนด์เสื้อผ้าที่จะใส่ให้คุณสวยละมุนดุจดอกไม้นะคะ อย่าง ชุดนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดที่ขวัญออกแบบในคอลเลคชันที่2นะคะแล้วก็มี ชุดนี้ก็คือเข้าไปดูไปไลค์เพจไปช็อปกันได้นะคะถ้าถูกใจเนาะ ตอนการสร้างแบรนด์นะคะจริงๆมันเป็นความฝันของขวัญตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ ตอนที่ได้มีโอกาสมาลงมือทำเนี่ยค่ะเราก็เจอ ปัญหาเจอคำถามเจออะไรต่างๆมากมายซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะแบบไปถามใครไปปรึกษาใครนะคะโชคดีจริงๆโชคดีมากๆเลยที่ตอนนั้นมาเจอคอร์สครูมน ก็ เลยตัดสินใจลงเรียนคอร์สครูมนเพราะคิดว่า คือถ้าเราไม่จ่ายค่าเรียนไม่ลงเรียนลงคอร์สเราก็ต้องไปจ่ายค่าประสบการณ์ค่าเสียเวลาที่จะแบบเรียนรู้ต่างๆอยู่ดีเงี้ยแล้วค่าประสบการณ์บางทีมันอาจจะแพงกว่า ค่าคอร์สอีกเราลงเรียนคอร์สคือเราได้ คือดูแล้วรู้สึกว่าครูมนอ่ะเป็นครูที่ ให้จริงๆอ่ะ ก็เลยคิดว่าอ่ะ เรียนกับครูมนนะคะ แล้วพอลงเรียนอ่ะก็รู้สึกว่าใช่เลยคือครูให้จริงๆคือให้แบบไม่กักสอนทุกอย่างแล้วไม่ใช่แค่ว่าจบคอร์สแล้วจบกันนะคือครูอ่ะมีอัปเดตข้อมูลใหม่ๆเรื่อยๆด้วยเพราะว่าครูเองก็ทำแบรนด์ของครูใช่ไหมคะยิ่งครูทำแบรนด์มานานๆแล้วประสบการณ์มากขึ้นมีข้อมูลอะไรมากขึ้นก็มาอัปเดตให้ลูกศิษย์ ฟังอยู่เรื่อยๆเป็นข้อมูลซึ่งดีมากๆเลย แล้วเราสงสัยตรงไหนเจออะไรก็ทักถามครูได้ตลอดนะคะครูก็จะมาตอบแล้วก็แนะนำเราให้ อย่างบางทีแบบ ปัญหาที่เราเจอ บางทีมันค่อนข้างเรามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แหละตอนที่เราเจอแต่ว่าพอไปถามครูมนแล้วครูก็ให้คำตอบมาโดยที่แบบ เฮ้ยแก้ง่ายๆแค่นี้เองหมอ จบ มันแค่งานจริงๆนั่นหมายถึงว่าคือครูแบบ ประสบการณ์ครูเยอะจริงๆถึงได้แนะนำเราได้เก่งขนาดนี้นะคะ ก็ นอกเหนือจากความรู้ skill ข้อมูลพื้นฐานหรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ครูให้อ่ะสิ่งที่ได้มากกว่าข้อมูลก็คือกำลังใจ คือพลังใจคือครูให้ ให้แรงบันดาลใจให้อะไรหลายอย่างมากที่แบบทำแบรนด์ต่อเพราะว่าแบรนด์มันปัญหามันก็เยอะเนาะแต่คือพอคุยกับครูแล้วรู้สึกมีกำลังใจที่จะทำแบรนด์ต่อนะคะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากสำหรับใครที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะ ลองทำเลยอย่ารอพร้อมอย่ารอรู้ถ้าอยากรู้ลงคอร์สครูมนให้ครูมนช่วยสอน นะคะแล้วเราก็จะมีแบรนด์ของตัวเองได้อย่างมีความสุขสักทีนึงเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะแบรนด์ KwanJai Closet นะคะฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ